เอาไปใช้ไม่ได้ ไม่รู้ใครจะรับผิดชอบนะฮะอันนี้น่าสนใจมาก 1,260 คิวใช่ไหมฮะ 1,260 คิว 110 คิวเนี่ยนะครับขนาดเล็กเนี่ยไป จำหน่ายได้บางคนก็ได้ถึงไปนะครับแล้วก็นำปลาไปสู่อุปโภคบริโภคครัวเรือน เศรษฐกิจพอเพียงได้ นี่ก็ขึ้นอยู่กับพวกเราไปสำรวจความต้องการด้วยนะครับ อันเนี้ยถ้าเรากระจายลงไปในไร่นาได้เยอะๆในพื้นที่ที่มีการทำนามากๆนะครับจะไป เสนอของงบประมาณงบกลางฉุกเฉินจากทางรัฐบาล เงื่อนไขอีกอันหนึ่งครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมด ในภารกิจให้เอกชนมาดำเนินการ ขุดบ่อ ขุดบ่อตอกบ่อตื้นที่ว่าเนี่ยนะฮะเจาะบ่อกันแบ่งออกเป็นโซนทั้งหมดตามโซนรองผู้ว่าที่ท่านวิเชียรเราไปใช้เป็นโซนของอบจ.ที่จะลงไปกระจายพื้นที่ออกไป แล้วทำไม่ได้เพราะนั้นก็ต้องมาแบ่งพื้นที่กันทำเอาให้ดีฮะให้เสร็จภายในอธิบาย แล้วก็ช่วยนำเสนอให้ที่ประชุมได้รับทราบถึงความห่วงใยในทางปฏิบัติและในฐานะที่พวกเราอยู่ในพื้นที่เนี่ยเรา
เรียนท่านผู้ครับ ท่านผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพทุกท่านถึงผู้ใหญ่ในรัฐบาล ของผู้ใหญ่ในรัฐบาลอย่างยิ่งอุดรธานีท่านบอกว่า ทำยังไงก็ตาม อย่าให้ประชาชนเดือดร้อนเรื่องน้ำ กรม ท่านทิบดีหลายกรมก็โทร ผมก็เลยเรียนท่านทิบดีกับท่านประชุมท่านผู้ว่าก่อนเสร็จแล้วจะรายงานท่านประชา
เอาไปใช้ไม่ได้ ไม่รู้ใครจะรับผิดชอบนะ